มึงอย่าให้กูโมโห
ขอกราบแผ่นดินที่ เคยอยู่ วิญญาณปู่ ยายย่า จงอภัย ให้กับข้า เมื่อถึง เวลาทับทัน ไอ้คุณไกล ใจสถานต้องมาขายบ้าน ขายเมือง
สนุก
สงสารพระเนรที่ห่มผ้าเหลือง
ตายเถอะ
มันแค้นเคืองถึงขั้น
ไปอยู่กับเราคุณไกล
มันจะเผาวัดเผาวา เดี๋ยวศาสนา นั้นจะหมด ห้าพันปีที่กำหนด ก็คงต้องหมด ก่อนนั้น เพราะสงสารพระ สงสารเอง ยอมตัว ไปเป็น ประกัน
ยอมก็ดีแล้ว
ทหารเช่นนั้นทหาร กลับต่อประเทศได้
สร้างความเสียใจให้กับคุณไกล
ก่อนไป
ไม่อยากให้พี่น้องชาวศรีอยุธยาต้องมาเดือดร้อนเพราะเขาเพียงคนเดียว
ไปไกล ไป กลับไปอยู่กับเรา
ยอมขายชาติขายแผ่นดิน
คุณ
ไปดิ
เหตุการณ์ทั้งหมดหารอดพ้น
คุณพี่ลาก่อน
ไปเถอะ
สายตา
ไป
ทหารร่วมรุ่นอย่างขุนทรงยศไปไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มาชวน